สบายดีทุกคน มื้อนี้พบพ้อกับ ChefBeiw คือเก่าเนาะ มื้อนี้เชฟเบี้ยวสิพามาแล่ปลาซาบะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นจานเป็นจานไปแล้วพี่น้องเนาะ แพ็คใส่ถุงเข้าตู้ไว้เนาะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มเฮ็ดนำกันเลย ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยเด้อ ไปเฮ็ดนำกันเลย มาเฮ็ดนำกันเลย มีดเฮาฝนมาใหม่ๆเนาะ จัดไป แล่ติดกระดูกไปเลย เหลือแต่ก้างเนาะ มีดเข้าๆเนาะ ระวังมือเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยแล่เข้าไป แล่เข้าไปให้สุดคอเนาะ เฮาสิเอาแต่ซี้นเนาะมื้อนี้เนาะ เอาแต่ตัว หัวบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อย ตัดคอเลย ได้แล้วชิ้นหนึ่งเนาะ งามๆสวยๆ ปลาซาบะรมควันพี่น้องเอ้ย จานหนึ่งเนาะ สำหรับจานหนึ่ง ถ่ายสองกล้องเลยเนาะมื้อนี้เนาะ โกโปรกับโทรศัพท์แหน่ถ่าย จัดไปชิ้นที่สองเนาะ สีสวยงามเลยทีเดียว จัดไปเลย แล่เข้าไปค่อยเนาะ ระวังเนาะ มีดมันเข้าเนาะพี่น้อง ตัวหนึ่งสิได้อยู่สองจานเนาะพี่น้องเนาะ แล่เข้าไปจ้ำคอคือเก่าเนาะ เอาแต่เนื้อมื้อนี้ หัวบ่เอาเนาะ เอาไว้เฮ็ดต้มแซ่บต้มยำกินก็ได้เนาะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ชิ้นหนึ่ง สองชิ้น จัดไป สวยงามเลยทีเดียว ลายงามเป็นงาม จัดไปเนาะ กระดูกเอาไว้ต้มเหมือนเดิม ตัวที่สอง แล่ไปเลย สวยงามเหมือนเดิม สีเหลืองทองงาม ปลาซาบะนี่แม่นสุกแล้วเนาะ เพิ่นรมควันมาแล้ว แล่เข้าไปเลย ติดกระดูกคือเก่าเนาะ เอาจ้ำๆกระดูกไปเลย ระวังมือเนาะ มีดเข้า แล่เข้าไปจ้ำคอคือเก่าเนาะ บ่เอาหัวเนาะ เอาแต่ตัวมื้อนี้ จัดไป เสร็จเรียบร้อย ได้แล้วชิ้นหนึ่งอย่างสวยงาม โอ้ สวยงามเลยทีเดียว ถ่ายสองกล้องมาให้กล้องหม่องนั้นเบิ่งนำมื้อนี้ เรียบร้อย ต่อไปเนาะ เหมือนเดิม ค่อยๆแล่เข้าไป ติดกระดูกเหมือนเดิม แล่ไปแล่ไปเนาะ ระวังมือเนาะ มีดเข้า เอาติดกระดูกไปเลย ตัดคอเรียบร้อย เสร็จไปอีกชิ้นหนึ่งเนาะ สองตัวแล้ว ตัวที่สามบัดนี้พี่น้อง จัดไปเลย ถ่ายสองกล้อง แล่ให้สองกล้องเบิ่งเนาะ กระดูกเหมือนเดิม ให้ต้มยำต้มแซ่บคือเก่า ตัวที่สามจัดไป ตัวนี้แฮงตุ้ยคัก แล่ไปเลย เอาจ้ำๆกระดูกไปเลยเนาะ อย่าให้ติด อย่าให้ซี้นติดกระดูกเนาะ จัดไปเลย ค่อยๆแล่เข้าไปเนาะ มีดเฮาคมเนาะ ตัดคอเลยเนาะ เอาแต่เนื้อหัวบ่เอาเนาะ เสร็จสิ้นเนาะ อย่างสวยงามเลยทีเดียว จัดไปข้างต่อไปเนาะ แล่เข้าไปเหมือนเดิม เฮาสิแล่ใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ เวลาลูกค้าสั่งแม่นจะได้เอามาซอยๆ ได้เนาะ เอาเสร็จเรียบร้อย ตัดหัวตัดคอเรียบร้อย กระดูกเหมือนเดิมให้ต้มยำเนาะ อย่างสวยงามเลย เฮาสิเฮ็ดเอาแนวแพ็คเนาะ แพ็ค แพ็ค แพ็คไว้เป็นอันเป็นอันเนาะ เข้าตู้ฟรีซแช่แข็งไว้เนาะ กระดูกไว้ต้มยำเหมือนเดิมเนาะ เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะ อย่างสวยงามเลย โอ้ สีสันสวยงาม ปลาซาบะรมควัน โอเค เสร็จเรียบร้อยเนาะ ขั้นตอนต่อไปแม่นเฮาสิมาแรปเนาะ แพ็คเข้าตู้เนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดนำกันเลย สดๆ สวยๆ ห่ออย่างดีมื้อนี้
เอาเงิน
โอเค เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งเนาะ จัดไป ตัวที่สองมาบาดนี้ ลงไปเลย แรปเข้าตู้เย็นอย่างดี เล็กสี่ชั้นพอ จัดไป เสร็จเรียบร้อย ตัวต่อไปบาดนี้ เหมือนเดิมเนาะ ปลาซาบะรมควัน อร่อยที่สุด เดี๋ยวกระดูกมันเฮ็ดต้มยำกินแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อย เอาเลย ตัวต่อไป จานหนึ่งเท่าไหร่ปลาซาบะเนี่ย 150,000 กีบเนาะต่อจาน จะมี เครื่องหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย ตัวต่อไป เสร็จเรียบร้อย อย่างสวยงามเลย ตัวต่อไปบาดนี้ เอาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราพาอีกจักสูตรหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ ปลาสบะเฮา เอาผงต่อไปเนาะ จัดไปเลย เหมือนเดิม โอ้อย่างสวยงามเลยหนึ่ง สอง สามสวยงามเลยทีเดียวเชียว จัดไปเลยมัน แล่เหมือนเดิมเนาะคอยที่ว่าเป็นยังวะ เอาให้ลึกเลยติดกระดูกไปเลย เสร็จเรียบร้อยอย่างสวยงามเลยทีเดียวเนาะจัดไปหนึ่ง เลาะกระดูกไปเลยเนาะเรียบๆไปเลย เสร็จเรียบร้อยเนาะ ตัวต่อไป กระดูกเหมือนเดิมไปต้ม ต้มแซ่บ จะเบิ่งราคาปลาสบะในตัวเท่านี้ เรียบไปเลย ปลาสบะรมควัน เสร็จเรียบร้อยเนาะเหมือนเดิม เรียงราย เรียบไปเลยตัวนี้ เสร็จเรียบร้อย เหมือนเดิม สีสันสวยงาม จัดไป กระดูกเข้าถุงไว้ต้มเหมือนเดิม ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายเนาะแม่เนาะ เหมือนเดิมเนาะ สวยงามเหมือนเดิม เรียบเรียบบัดนี้ จัดไปอีก ข้างสุดท้าย เลาะๆ ติดกระดูกไปเลย เสร็จเรียบร้อยเนาะ เหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิม กระดูกไว้ต้มเหมือนเดิมเนาะ เก็บมาเนี่ย มา เดี๋ยวมาแพ็คคือกันบัดนี้ นำกันบัดนี้
นี่ก็ 1,000 1,000 นะคะ
จัดไปเลย บ่ย่อเขาจังซี่ โอเค สวยงาม ตัวต่อไป เสร็จเรียบร้อยเนาะ สวยงาม ตัวต่อไปบัดนี้ เรียบร้อย สวยงามเลยทีเดียว จัดไป เหลือสองตัวแล้วบัดนี้ โกโปรก็แจ้งคือกันเนาะ จัดไป ถ่ายสองกล้องเลยบัดนี้ เสร็จเรียบร้อย เหมือนเดิม สวยงาม เหลืออีกตัวหนึ่งบัดนี้ จัดไป บาซาบะ น้ำจิ้มซีฟู้ด กับบาซาบิ ลืมดึงกระสีมันก็บอกอันนี้ เสร็จเรียบร้อยเนาะ สวยงาม เดี๋ยวถ้าลูกค้าสั่ง เฮามาซอยใส่จานนำกันบัดนี้ จัดไป ทำสิขายมื้อพี่น้องเอ้ย จัดไปเลย เดี๋ยวเฮามาซอยนำกันบัดนี้